ดีเจมะตูมไล่ไทม์ไลน์ สิบสี่ วันถ่ายรายการวิทยุปาร์ตี้โรงเรียนดังกินปิ้งย่าง จากกรณีดีเจมะตูมนายเตชินท์ พลอยเพชรได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งว่าตนเองติดโควิด สิบเก้า พร้อมบอกคนใกล้ชิดให้รีบกักตัวและสังเกตอาการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดีเจมะตูมได้โพสต์ไทม์ไลน์ลงลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุว่าทางมะตูมไม่นิ่งนอนใจที่จะรับผิดชอบต่อส่วนรวม จึงได้ขออนุญาตเปิดเผยไทม์ไลน์เบื้องต้น มะตูมได้แจ้งว่าเพื่อนร่วมงานและทางทีมงานที่ได้ร่วมงานกันในวันที่มีความเสี่ยงแล้ว โดยมะตูมเจอเพื่อนที่ติดเชื้อวันที่ เก้า มกราคมโดยไม่มีอาการใดๆ และทราบอีกทีวันที่ สิบแปด มกราคม เพื่อนมะตูมได้โทรมาแจ้งว่าพบเชื้อ จึงรีบไปตรวจและแจ้งผลกับทุกคน มะตูมรู้สึกผิดและเสียใจมากที่นำความเสี่ยงมาให้ทุกคนจึงอยากขอโทษเพื่อนๆ ร่วมงานและทุกคนที่มีส่วนในครั้งนี้ด้วยครับ ไทม์ไลน์โดยละเอียดดังนี้ เจ็ด มกราคมที่พักคอนโด ย่านลาดพร้าวเวลา สองทุ่ม เซ็นทรัลลาดพร้าว โซนพาวเวอร์บาย แปด มกราคม เวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นาที จัดรายการวิทยุที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เวลา สี่โมงเย็น เดินทางไปโรงแรมบันยันทรี ด้วยรถส่วนตัว บิ๊กซี เอ็กต้า ลาดพร้าวกับคอนโด เก้า มกราคม เวลา เก้าโมง เดินทางไปโรงแรมบันยันทรี โดยรถส่วนตัว และพักที่โรงแรม มีการไปรับประทานอาหารบนดาดฟ้าโรงแรม มีเพื่อนและแม่แวะมาทานข้าวด้วยกัน งานวันเกิด สิบ มกราคม เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมบันยันทรี ทานอาหารที่ร้านโจห้าโกเลียนบาร์ ย่านอารี และกลับที่พักเวลา สามทุ่มตรง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคม อยู่คอนโด สิบแปด มกราคม เวลา หกโมงครึ่ง ถ่ายรายการที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เวลาเที่ยง ถ่ายรายการร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม เวลา ห้าโมงเย็น ทานอาหารร้านย่างเนยรัชดา จากนั้นกลับที่พัก สิบเก้า มกราคม เวลา หกโมงสี่สิบ นาที ถ่ายรายการที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เวลาเที่ยงครึ่ง เซ็นทรัลเอ็มบาสซี ฟู้ดแลนด์ เออะสตรีทรัชดา เวลา หนึ่งทุ่ม เพื่อนที่ไปรับประทานอาหาร เมื่อวันที่ เก้า มกราคม โทรมาแจ้งว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า เวลา สี่ทุ่มตรง เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ยี่สิบ มกราคม เวลา หกโมงยี่สิบ นาที โรงพยาบาลแจ้งว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า เวลา สองทุ่มตรง รถของโรงพยาบาลมารับไปรักษา